สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมมาชิแล้วก็ฉลาม1 TV นะครับ
เออเฮ้ยช่องกูไอ้สัตว์กูเปิด <laughs> Q&A นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผม Q&A 500 sub กันดี มานะผมทีนี้ในเมื่อ 500 sub กันสักทีนะครับผมหลังจากที่ผ่านมานานแบบนานพอสมควรเลยนะครับผมกว่าที่เราจะมาถึงจุดๆนี้ได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะผมที่คอย support ช่องของเรานะก็ในเมื่อโอกาสนี้นะผมในเมื่อเรา 500 sub กันแล้วก็ต้องมี Q&A กันสักหน่อยมา เริ่มกันเลยดีกว่า คำถามแรก
โอเคคำถามแรกของ Ghostcat_66 คำถามที่หนึ่งพี่เล่น Roblox บ่อยแค่ไหน
เล่น บ่อยโคตร
คำถามที่สอง ไม่ใช่คำถามแต่ว่าขอให้คนอื่นที่ชื่อว่า Not Crazy มีฉลามยืนสองขาทำหน้าเกย์วิ่งเข้าบ้าน
ไม่เอาดีกว่าครับ
คำถามที่สองของในอาอิพี่จะสร้าง Discord ไหมครับมีแล้ว
<laughs> ผมมีตั้งนานแล้วครับ <laughs> ขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้า Discord ของเรานะผมเราสามารถเข้าได้นะผมมาร่วมสนุกกันได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะ ไปคำถามต่อไป
คำถามที่สามของผู้แพน Channel ความรู้สึกตั้งแต่เริ่มทางช่องมาถึงปัจจุบันรู้สึกอย่างไร
เอาแบบ feeling ตั้งแต่แบบช่องเก่าเลยไหมหรือว่า ช่วงแรกช่องนี้
ทั้งหมดเลยก็ได้
เอาหมดเลยอ่ะเอาหมดเลยก็
เอออะไรเลย
ช่วงแรกๆก็ ค่อนข้างจะตกอับนิดนึงนะไม่ค่อยมีใครดู <laughs> โอ้
โอ้ย
Defend the D point
เออถ่ายรูป
<laughs> ตายหมดเลย แล้วผมก็อาจจะช่วงแรกๆแล้วผมมันจะไม่ค่อยมีใครดูมันจะไม่ค่อยไม่มีใครสนใจนะแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละทำไปเรื่อยๆจนกว่าว่ามันจะมีแบบคอนเทนต์หนึ่งที่แบบมันจุดประกายเรามันเราทำให้รู้สึกว่าไอเนี้ยมันคือคอนเทนต์ของหลักของเรา <laughs> ใจเย็น <laughs> ก็นั่นแล้วผมก็รู้สึกดีใช้ได้นะแต่มันก็อาจจะใช้เวลานานพอสมควรเลยเนาะ แต่ยังไงก็ช่างครับทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ไปคำถามต่อไป
คำถามต่อไปคนของคนที่สี่ บ็อกซี่โคล่า152คิดว่าจะเล่นอัดเกมบน Steam ไหม
อัดแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ โปรแกรม OBS ของผมใช้ได้แล้ว แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะใช้ OBS หรือ Streamlabs กันแน่เอาเป็นว่าผมจะใช้สักสองอย่างสักอย่างนี่แหละ สองอย่างเนี่ยกูจะใช้สักอย่างหนึ่ง
คำถามต่อไป
น่าหวัดดีพี่ชายนะฮะ
โอ้ไม่อยากอ่านเลย ของโนตเคซี่ได้กล่าวไว้ว่า500 sub 500คำถาม
นั่นแหละคือ title คลิปของเราในวันนี้ ไอ้โน้ตมึงฟังไว้นะเว้ยอย่ามาด่ากูนะไอ้แม็กเป็นคนเลือกเอง
เอาคำถามเลยเวลาเอาเวลาเอาเวลาเอาเวลา
<laughs> วาย ให้เดี๋ยวให้เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วกัน
โอเค ความทรงจำที่มีความสุขที่สุดในวัยเด็กคืออะไร
อธิบายยากเหมือนกันวะ กู จำไม่ได้เลยมันมีอะไรดีๆอ่ะ มีแต่ขี้เหี้ยเลยกูจำได้
เอาเป็นว่าเรื่องคำถามที่น่าสนใจละคำถามที่สองนะ เคยโดดเรียนไหม
ไม่เคยครับ กูเป็นเด็กเรียน
คำถามที่สามมีเพื่อนที่สนิทที่สุดคือใคร
เพื่อนที่โรงเรียน หลายคนเลยบอกแทบไม่ได้
กิโดโอเฮีย
วันหยุดมัน <coughs> ชอบวันหยุดแบบไหน
อ๋อ
เอาเอาเอา
ไหว
อ้าวปิด
เอา
เอาเอาเอา
ไม่มา
เอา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 
เอาเอา เอา
ตึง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 บายบายบาย
มาเอามามามาเอามามามา โอเค
คือไม่พูดเหี้ยเลยอ่ะ
คำถามต่อไปเคยย้ายบ้านกี่ครั้ง
ไม่เคยย้ายเลยครับ
มีเรื่องตลกอะไรที่จำได้ตอนเด็ก
เรื่องตลกเหรอ อ่า ตอนเข้าค่ายลูกเสือตอนนั้นผมไปอาบน้ำปกติแล้วก็เตรียมชุดแสดง ซึ่งไอชุดแสดงอ่ะผมฝากเอาไว้ที่ห้องครูผมก็เลยลงไปหยิบปกติแล้วผมก็ขึ้นมา คือ สภาพตอนนั้นที่ผมเข้าค่ายอ่ะมันจะเป็นห้องเรียนคือผมนอนอาคารนั่นแหละแล้วก็เอา ถุงนอนมาเอามาวาง นั่นแหละแล้วก็ผมก็เดินขึ้นมาตามปกติแล้วผมก็เปิดประตูเข้าไปแล้วกูเอ๊ะ เหี้ยที่นอนกูหายไปไหนวะ แล้วผมก็คุยเลยกูคุยแม่งแบบ คุยยับอะจนกระทั่งแม่งมีแบบไอ คนที่แบบต่างห้องที่แม่งไม่คุ้นหน้าเดินมาเว้ย แม่งเดินมาคุยกูก็งงเหี้ย กูว่าไม่ใช่แล้วกูก็เลยโดดออกมาห้องดูปรากฏที่กูเข้าแม่งก็ห้อง8แล้วถามว่าที่นอนกูอยู่ไหน ห้อง7 <laughs> เอาอย่างคือกูเข้าผิดห้องแล้วกูก็ไปรื้อที่นอนเขา
คำตอบต่อไปมีเพื่อนต่างโรงเรียนไหม
ฮะ
มีเพื่อนต่างโรงเรียนไหม
ถ้าตอนนี้มีครับผม
เคยทะเลาะกับเพื่อนเรื่องอะไร
มันเงียบ
อ่า พันเรื่องจริงๆว่ะจำไม่ได้
โอเคต่อไป
มี มีแต่เรื่องโง่ๆ
<laughs>
<laughs>
ชอบนั่งชอบนั่งกับใครในห้องเรียน
เอาก็นั่งกับเพื่อนดีวะ
โอเคอะ ชอบเล่นเกมอะไรตอนเด็ก
ชอบเล่นเกมอะไรตอนเด็กเหรอ
บาบูด
หนึ่งโรบูทสอง
ไว้
ซับเวย์
ไม่ใช่เออซับเวย์
สาม ฮังกี้ชาร์ก
เออให้กีตาร์ เออ
<laughs> แค่นั้นแหละ
โอเคไม่บวชต่อไปไม่ไหว
เปลี่ยนที่ไหม เอาวัวมาเอ้ยบทวางไงวะวางรอวะ
โอเคลืมบอกไปหมวดที่หนึ่งคือประวัติส่วนตัวและความเป็นมา100คำถามซึ่งเอาไปประมาณ10ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว หมวดที่สองเส้นทางการเป็น content creator 100คำถามเอาแค่10พอ
โอ้น่าสนใจ
คำถามเลขทำไมถึงเลือกชื่อช่อง ฉลามหนึ่งทีวีหรือบานาน่าหนึ่งทีวี
banana_itb อันนั้นจะเป็นชื่อช่องเก่า ตอนนั้นเนี่ยผมมันจะยังไงดีวะ คือตอนนั้นอะผมเป็นคนที่ชอบเล่นกูชอบเล่นเพลงกาลาสีที่สุดเลย เพลงเคซี่นั่นแหละแล้วทีเนี้ยผมก็เลยรู้จักกับไอยูทูบเบอร์คนหนึ่งมันชื่อว่าบ็อกเนตมันเป็นไอ content creator ที่ทำเกี่ยวกับไอเพลงกาลาสีนั่นแหละ สารพัดเรื่อง แต่ตอนนี้แม่งเลิกทำไปแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูก็เลิกติดตามมาผู้เกียรติ <laughs> อันนั่นแหละ แล้วตอนนั้นผมก็คิดไม่ออกว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องยังไงให้มันแบบไม่เหมือนกับบ็อกเนสในทางผมก็เลยคิดอยู่นานแล้วผมก็เพิ่งเห็นว่าอวตารตัวเอง ตอนนั้นผมใช้อวตารเป็นกล้วยเลยนะ <laughs> ไม่รู้มี image หรือเปล่า ถ้ามี image เดี๋ยวก็ insert ให้ดู ซึ่งนั่นแหละผมก็เลยได้ กูก็เลยได้ชื่อช่องว่า banana 1 ITB มา ITB อ่ะก็คือย่อมาจาก in the box นั่นแหละ ช่วงแรกๆมันจะเป็นชื่อเต็มๆ แต่ว่าพอลอง search ไปเล่นๆ ปรากฏว่าแม่งแบบแม่งซ้ำกันเยอะไง ก็เลยเอาเป็นชื่อย่อแบบนี้ ก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ แล้วทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บ พอผมเปลี่ยนช่องเป็นฉลาม1 TB เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยอยากให้มันซ้ำกับชื่อช่องเก่า ก็เลยเปลี่ยนจาก i เป็นเลข1เพื่อให้มันแบบดูspecific มากขึ้นนะ ส่วนฉลามก็ได้มาไงก็คือผมเป็นคนชอบฉลาม นั่นแหละ
คำถามต่อไปคำถามที่สี่ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะได้100 subscriber 6 เดือน ไม่6 เดือนก่อน6 เดือนก่อนได้100 sub
ก็ประมาณ5 เดือนได้ กว่าจะได้มาเพราะว่าช่วงนั้นผมก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยไง
ตั้งแต่นี่ก็
ก็คอยแล้ว what the fuck ก็ประมาณ5 เดือนนี่แหละผมก็กว่าจะได้มา
เอา ใช่ก็ได้มา อ่ะต่อไป เคยคิดจะเลิกทำช่องไหม
ไม่เคยครับเพราะผมอยากจะทำเรื่อยๆ ผมมีความมุ่งมั่นเลย <laughs> แล้วผมก็อยากจะปั้น YouTube มากๆเลยผม คิดมานานแล้วว่าอยากจะทำมากแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานานแล้วแล้วมึงทำไอ้เหี้ยอะไรกัน <laughs> ไปกันต่อ
ใช้โปรแกรมอะไรตัดเออใช้โปรแกรมอะไรในการตัดต่อ
Premiere Pro ครับ
คำถามต่อไปมีทีมงานช่วยทำคอนเทนต์ไหม
เนี่ยช่วยทำคอนเทนต์กันเนี่ยเดินต่อแตะต่อแตะกันอยู่ในหลังกูได้หนึ่งเนี่ย
ต่อแตะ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 คำถามต่อไปเคยเรื่องงานเรื่องร่วมงานกับยูทูบเบอร์คนอื่นไหม
ถามว่าเคยไหม ไม่เคยครับผม
คำถามต่อไปมี trick อะไรในการตั้งชื่อคลิป
ตั้งมั่วๆเองครับ <laughs> แล้วก็พอคิดเสร็จแล้วก็ลองถามดูถามเนี่ยพวกนี้ดูว่าโอเคไหม ถ้าโอเคเราก็ตั้งเลย หรือไม่ก็เสนอชื่อมาก็ได้ประมาณนั้น
คำถามต่อไปวิธีหาไอเดียใหม่ๆ
วิธีอะไรนะ
วิธีหาไอเดียใหม่
วิธีหาไอเดียใหม่ๆ กูให้พวกนี้ช่วยได้เหรอ <laughs> ช่วยคิด ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ใช่ไหมพี่
แม่นหลาย
ใช่ใช่ใช่แม่นหลายเลยทีเดียว
ๆเคยมีอาการ burnout ไหม
หมดไฟ อ๋อ มีหลายครั้งเลย ที่ผมหมดไฟคือแบบมันอยากจะทำแต่ว่าแบบ พอแบบคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน มันจะมีบางประเภทนะที่แบบที่ผมทำผมโหวตไปใช่ไหมว่าอยากให้ผมทำอะไรกัน ไอ้ผมบอกจากใจผมเลยนะไม่แบบเขาบอกว่าก็ผมเปิดให้โหวตกันว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรอยากดูอะไรจากผมเนี่ย พอผลโหวตใช่ไหมผมก็ทำตามที่ทุกคนต้องการเลยแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาได้อะมันกลับไม่เหมือนที่คิดเอาไว้ก็คือน้อยมากๆคนดูน้อยมากๆแทบไม่ได้ น้อยน้อยแบบน้อยจริงๆอ่ะไม่เหมือนที่โหวตกันเอาไว้อะไรทำนองนั้นก็แอบผิดหวังนิดหน่อยนะ
หมวดต่อไป
หมวดต่อไปหมวดที่3
หมวดที่สามแรงบันดาลใจและเป้าหมายเป้าหมายอีก5ปีข้างหน้าคืออะไร
เป้าหมาย5 ปีข้างหน้าก็อยากให้ YouTube ผมเติบโตนะเติบโตแบบก้าวหน้าเลยอะ ก้าวหน้าที่แบบไม่ใช่อยู่แค่เท่านี้
มีแผนพัฒนาตัวเองอย่างไร
แผนพัฒนาตัวเอง5 คูณ 30
ขอบคุณมากต่อไป
แต่เนี่ยไอ้
อยากเริ่มธุรกิจอะไรบ้าง
ธุรกิจ100 ล้านทุยยังไม่มีครับ
กิจ100 ล้านมาจากไหน
ธุรกิจ100 ล้าน epic
ลำดับต่อไป อะไรคือสิ่งที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติม
อะไรคือสิ่งที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติม เรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องสายไอทีแล้วก็การเขียนสคริปต์ฮะ very good
อันต่อไป แป๊บหนึ่งนะ
<laughs>
อยากสร้างชุมชนแบบไหน
อยากสร้างชุมชนแบบไหนชุมชนที่ไม่มีคนเลือนครับอันนี้กูว่าเลย
อยากสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไร
อยากสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เปลี่ยนแปลงแบบไหน
ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงอะไร
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
โอเคตามนั้น
<laughs>
คำถามต่อไปอยากเรียนรู้จากใครบ้าง
อยากเรียนรู้จากใครก็ต้อง คนที่มีความรู้มากกว่าเราครับ ทำไมกูตอบดูกวนตีนจังวะอี
เออเอามาต่อไปเลยแม่ง
Wow shut the fuck
คำถามต่อไปหมวดที่สี่เบื้องหลังการทำคอนเทนต์
อ่ะฮะ
คำถามที่หนึ่งเตรียมสคริปต์อย่างไรสคริปต์อย่างไร
สคริปต์เวลาอัดเหรอ
ด้นสด
ด้นสดครับ <laughs> อันนี้กูยอมรับกูด้นสดเลยกูเห็นที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยกูด้นสดอย่างเดียวเลย
จัดการกับลิขสิทธิ์เพลงอย่างไรมัน
ลิขสิทธิ์เพลงอาทำใจ <laughs> แก้เหี้ยอะไรไม่ได้หรอกไอ้สัส
ต่อไป
หรือจะมีวิธีที่กูทำปกติก็คือใช้เพลงของ
อ๋อ
YouTube Library อันนี้ไม่ติดแน่นอน การันตี
ตัดต่อนานแค่ไหน
ตัดต่ออันนี้ขึ้นอยู่กับเวลาว่างของผมด้วยแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็อาจจะ วันหนึ่งวันสองวันถ้าเกิดว่าว่างแบบว่างตลอดอะนะก็ประมาณวันสองวัน
คำถามต่อไปถ่ายทำซ้ำบ้างไหม
ถ่ายทำซ้ำบ้างไหมตอนนี้ยังไม่มีครับผม
ต่อไปเทคนิคการฟุตหน้ากล้อง
เทคนิคการพูดหน้ากล้อง คิดเอง
โอเคอันต่อไป มีทีมช่วยเหลือด้านเทคนิคไหม
อันจริงก็มีคือสิ่งที่เรียกว่า YouTube
อันนั้น คำถามต่อไปประชุมทีมบ่อยแค่ไหน
<laughs> ประชุมทีม ไม่เลยเข้าไปบอกเอ้ยวันนี้กูจะอัดคลิปมีใครจะเข้าไหม
นี่คำถามนี้แม่งโคตรดีเลยว่ะ
คือ
วิธีไม่ให้ฟินเราบอกทะเลาะกับคนอื่น
ไม่มี
ไม่มี
คำถามที่หนึ่งล้มเหลวแล้วเรียนรู้อะไรบ้าง
ได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราผิดพลาดครับผมเชี่ยคมจังวะ
คำถามต่อไป จัดการความเครียดยังไง
หาอะไรอย่างอื่นทำ นั่นแหละ
คำถามต่อไปจะช่วยเหลือคนอื่นไหม
ถ้ามีโอกาสเราก็ช่วยครับ
คำถามต่อไปความจริงคืออะไร
ความจริงคือความจริง What the fuck
เชื่อเรื่องโชคไหม
เชื่อแน่นอนครับเชื่อกูเชื่ออันนี้
คำถามต่อไป ความเสี่ยงในชีวิตคืออะไร
ความเสี่ยงในชีวิตก็คือ
ถ้า ทัศนคติในชีวิตสำคัญไหม
ก็แล้วแต่คนเหมือนกัน
คิดว่าอาชีพในอนาคตคืออะไร
ชีวิตในอนาคตก็คือชีวิตในอนาคตครับผม เรา ทำอะไรทำสิ่งทำปัจจุบันให้ดีที่สุดครับผมแล้วอนาคตเราก็จะดีขึ้นเองนะเนาะ
คำถามต่อไปอนาคตที่ต้องการคืออะไรเอาก็ไม่น่าใส่ก็ไม่น่าใส่
ไม่มีใคร
อนาคตต้องการที่ต้องการคืออะไร
อนาคตที่กูต้องการ
อ่าฮะ
มีงานทำมีตังค์ แค่นั้นแล้วมึงจะเลิกตีกันนั่นละ
โอเคคำถามต่อไปเชื่อสิ่งที่ไม่เห็นไหม
เชื่อครับ โอเคต่อไป
คำถามต่อไปคลิปใกล้จบยัง
ฮะ
เออมึงเขียนกันอะคลิปใกล้จบยัง
อันนี้ไม่ต้องช่วยด้วย
กูว่าใกล้แล้วมั้ง
คำถามสุดท้าย คำถามนี้คือคำถามที่จะอ่านคำถามสุดท้ายใช่ไหม ใช่ครับโอเคข้ามแม่
มัก อ่ะฮะ ไอสัตว์
คิดว่าโลกในอนาคตจะเป็นอย่างไร
คิดว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรอ่ะอันนี้
อ้าว
นั่นแหละครับ <laughs> ตัวแข็งเลยตัวแข็งเลย
คำถามต่อไปคำถามสุดท้ายพวกกูขี้เกียจอ่านแล้ว คิดว่ารู้จักตัวเองสำคัญไหม
สำคัญนะผมสำคัญมากๆเลยเพราะว่า ถ้าเราไม่รู้จักตัวเองอ่ะเราก็จะไปไหนไม่ถูกครับเราไม่รู้ว่า เราจะต้องทำอะไรเรามีนิสัยเราเป็นยังไงเรา ก็ไม่รู้แล้วเราก็จะจัดการตัวเองไม่ถูก แล้วก็นั่นแล้วผม500 sub 500คำถาม
ไม่ถึง 500
เวอร์ชัน เวอร์ชัน50คำถามที่กูรอโอ้ shit นี่โอเคนั่นแหละครับผมคือ Q&A ของเราทั้งหมดในวันนี้นะผมก็ อาจจะอ่านมันเยอะเกินนะเพื่อนกูขอโทษไอ้โน้ต
ไอ้โน้ตกูขอโทษกูไม่ไหวจริงก็ต้องขออภัยด้วยไอ้โน้ตถ้ากูอ่านไม่ครบ50อันเพราะกูแบบมึนมากๆเลยไม่เหี้ย500คำถามกูไม่ไหวจริง
โอเคมึงฟังไว้นะโน้ต
เพราะฉะนั้นเว้ยออกัสกับติ๋มหันมานี่
ขอโทษ
มีอะไรจะบอก
อ่ะฮะ ว่า